ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สองสวัสดีค่ะน้าโอพี่วิกนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้แน่ในมือมีของใหม่
ของเก่าเปล่า มาม่าเผ็ดใครเขาก็เคยกิน
ของ อันนี้ไม่ใช่มาม่าเผ็ดปกติที่พี่วิกกับน้าโอเคยกินค่ะ
จริงหรือเปล่า
เพราะว่าอันนี้เป็นมาม่าเผ็ดแบบน้ำนี่ให้ดูกันจะๆเลย
ดูรูปร่างหน้าตาและสีสันนะครับ
และดูจะเผ็ดเวอร์วังอลังการกว่าอันเดิมมากอะ
ใช่ ตอนแรกไปถามเขาบอกว่าเป็นมาม่าเผ็ดเผ็ดหรือเปล่า ทำไมสีมันแบบไฟลุกท่วมขนาดนี้
ใช่เพราะแบบปกติมันจะมีไฟเฉพาะอีตัวไก่ใช่ไหมคะแต่คราวนี้มันมีไฟแบบท่วมซองกันเลยทีเดียว
ดูที่หน้าน้องไก่แบบทุกข์ทรมานในการกินเผ็ดมาก
เออเผ็ดเวอร์มากอันนี้
ครับ แต่พอดูดีๆ แล้วก็ถามพี่เขาก็เลยได้รู้ว่านี่ เป็นแบบน้ำ
มาม่าเผ็ดแบบน้ำที่เรายังไม่เคยกินเลย
เป็นแบบน้ำนะครับ นี่
พี่วิกว่ามันต้องเผ็ดกว่าเดิมค่ะ
เพราะว่า
ในในความคิดตัวเองนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแบบแห้งใช่ไหมคะเหมือนเรากินแห้งอ่ะเราก็ใส่พริกช้อนหนึ่งพริกช้อนหนึ่งในมาม่าแห้งมันก็จะเผ็ดประมาณนึงแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาพริกช้อนหนึ่งอะค่ะไปใส่ในมาม่าน้ำมันก็จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะเกิดการเจือจางเกิดขึ้นจริงไหมคะเครื่องปรุงมันก็จะไม่เผ็ดมากแต่อันเนี้ยถ้าทำแบบแบบน้ำมาแล้วแปลว่าเครื่องปรุงมันต้องแบบเข้มข้นคูณสองอะไรเงี้ย
อืม จางมาก อืม
อันนี้เป็นความคาดเดาส่วนตัวนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงแบบนั้นหรือเปล่า
ต้องลองฉีกดูลองฉีกดู
เพื่อให้รู้ต้องทำเลยค่ะก็จะมีเครื่อง
โอ้แต่ดูมันหนักมาก
มีสองซองนะคะ
นี่นะครับ
สีแดงกับสีเขียวคิดว่าอันนึงน่าจะเป็นผักอันนึงน่าจะเป็นซอสเครื่องปรุง
ที่เหมือนเหมือนเหมือนแบบ
มาม่าก็ไซส์เดิมเนาะ
เหมือนแบบแห้งเป็นเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่าเป็นวงกลม
เป็นสี่เหลี่ยมค่ะใช่
ใช่ไหม
แบบแห้งที่เคยกินเป็นสี่เหลี่ยมถ้าน้องๆเคยไปดูคลิปเก่าๆนะ
อันนี้เป็นวงกลม ครับงั้นเดี๋ยวเราไปต้มกัน
งั้นเดี๋ยวเราต้มเลยแล้วเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่านี่จะเป็นวิธีต้มนะคะของมาม่าเผ็ดเกาหลีแบบน้ำเนาะเขาบอกว่าให้ใส่น้ำประมาณ
ครับ
ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะแต่ว่าให้ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเนาะเหมือนกับว่าต้มให้เครื่องปรุงมันเข้มข้นก่อนที่จะใส่เส้นลงไปนะคะอันนี้พอน้ำมันเริ่มแบบมีแววจะเดือดพี่วิกก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะคะเพื่อที่ว่าถ้าน้ำมันเดือดแล้วเราจะได้ใส่เส้นลงไปเนาะนี่นะคะพอน้ำกับเครื่องปรุงเริ่มเดือดแล้วเนาะเราก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ
อืม สีแบบโอ้โห
สีน่ากลัวมากอ่ะดูดิน่ากินมากนี่เป็นซองต่อไปที่จะใส่นะคะเป็นซองเขียวๆเนาะนี่ไงเป็นผงๆยังผงๆแปลกๆค่ะผงสีขาวสีมันเป็นผงขาวๆอ่ะแต่นี่นะคะก็เป็นหน้าตาบะหมี่เกาหลีแบบน้ำคือสีนี่แบบอื แค่เห็นก็เผ็ดแล้วอะค่ะ ยังไม่ต้องกินก็เผ็ดแล้วอะ สีน่ากลัวมากค่ะน้องๆค่ะ ได้คำเดียวเลยค่ะ เผ็ด
เทียบกับมาม่าแห้งอะครับ
ว่า เผ็ดอะค่ะ เผ็ดเหมือนกันเลย แต่พี่ว่านี้น่าจะเผ็ดกว่า
น้ำเยอะมาก
เพราะว่ามันมันกินกับน้ำด้วยมั้งคะ การมีน้ำไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้มันเผ็ดน้อยลงเลยนะขอบอก แล้วมันอร่อยด้วยอะ มันอร่อยทำให้พี่วิอยากกินมันกับน้ำอะ ซึ่งรู้ว่าถ้ามันกินกับน้ำมันก็จะเผ็ดขึ้นไปอีก แล้วข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นปกติแห้งใช่ไหมคะ เราจะคลุกซอสมาซอสตัวเผ็ดเนี่ยค่ะ ตอนที่แบบว่าเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม ซอสมันก็เหมือนแค่เคลือบเส้นไว้เฉยๆ เวลากินมันก็จะอารมณ์นึงนะ แต่อันนี้เราเอาเส้นอะไปต้มกับซอส มันเลยรู้สึกว่าซอสอะค่ะ น้ำซอสมันซึมเข้าเส้นไปเลยอะ คือว่ามันเผ็ดมากกว่า
ดูที่ที่มันดังเพราะว่ามันเผ็ดแล้วมันมันอร่อยมันอยากกินต่อ่
ใช
มันเลยเผ็ดขึ้นมาอีก
คือถ้ามันไม่อร่อยมันก็จะก็จะไม่มีใครมาทำมันจะไม่มีใครมารีวิวไง แต่อันนี้คือมันอร่อยด้วยแต่มันเผ็ดมาก เผ็ดไม่พอร้อนด้วย กินยากกว่าเดิมอีก แบบแห้งมันจะไม่ค่อยร้อนไงคะ
ใช่ใช่ถ้าแข่งกินกินอันนี้ยากมากเลย คือ
แบบแห้งมันคลุกแล้วมันเดี๋ยวมันก็ค่อยๆความความเขาเรียกอะไรความร้อนมันก็ลดลง
ความร้อนก็คลาย
มันก็คลายเรื่อยๆไง แต่พออันนี้ปุ๊บความร้อนคงที่มาก
อันนี้สองคำเหงื่อแตกเต็มหน้า
ร้อนด้วยเผ็ดด้วย แต่ถามว่าชอบไหมก็ยังชอบมากอยู่ดีนะ ก็ยังบอกว่ามาม่าเผ็ดเกาหลียังคงอร่อยอยู่อะ
โอ้แบบไทยๆไงถ้า ถ้าใส่ใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นใส่ ใส่เครื่องไปให้มันแบบ
ขอมีเครื่องหน่อยใช่ไหมคะ
ลดลดลงไปหน่อยเนี่ยมันจะโอเคมากเลย
ถ้ากินเฉยๆนี่เผ็ดไป
เป็นอะไร
เผ็ดเผ็ดจริง
นี่ไงกินแบบถ้าทำงานดึกๆหรือว่าเตรียมสอบอะ
<laughs> ช่วยได้อู้คือกินพี่กินไปแค่สองคำอะเหงื่อซึมเลยอะค่ะ
หรือว่า เราไปซื้อแบบคัพแล้วแบบกินอะไรดีระหว่างเดินทาง โอ้โหตื่น
รับรองว่าจี๊ดจ๊าดนี่แบบเส้นประสาทนี่แบบ
ตื่นทุกประสาทสัมผัสเลย
ตื่นตัวเลย แต่อร่อยนะ
แต่อร่อย
<laughs> อร่อยจริงๆอร่อยจริง และนี่นะคะก็คือมาม่าเกาหลีแบบน้ำนะคะ สูตรเผ็ดจี๊ดจ๊าดที่ที่ส่วนตัวพี่วิกคิดว่ามันเผ็ดกว่าแบบแห้งซะด้วยซ้ำไปนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดแบบไหนน้องๆคิดเห็นเหมือนกับพี่วิกหรือเปล่า หรือใครคิดเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะใช่
ใครเคยกินบ้างบอกเราหน่อย
ใครชอบแบบแห้งหรือแบบน้ำมากกว่ากันก็คอมเมนต์นะ แต่สำหรับพี่วิกพี่วิกว่า ถ้าเอาเรื่องร้อนออกนะ พี่วิกจะชอบแบบน้ำเพราะชอบซดน้ำไปด้วย แต่ติดเรื่องร้อนอย่างเดียว พอมันร้อนทำให้ความเผ็ดมันทวีขึ้นอีก
ครับ
แต่ยังไงก็ยังชอบมาม่าเกาหลีอยู่นะคะ
โอเควันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพร้อมกับมาม่าเกาหลีใครไม่อยากพลาดการรีวิวใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย